สวัสดีชาว Acer Space ทุกคนครับสำหรับคลิปวิดีโอตอนนี้นะฮะก็จะเป็นรีวิวนะครับ Acer liquid z500 นะครับผมมือถือสุดคุ้มอีกรุ่นหนึ่งของ Acer นะครับที่มาพร้อมกับสเปคแรงๆนะฮะในราคาโดนๆนะครับเพียงแค่ 5,990 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับก่อนอื่นเลยนะฮะมาดูกันที่กล่องของ Acer liquid z500 ก่อนนะฮะมันบอกอะไรเราบ้างนะครับผม นี่ครับ หน้าจอครับ 5 นิ้วนะครับ เป็นแบบ HD ด้วยนะแล้วก็กล้องครับ8กล้องหลัง 8 ล้านพิกเซลนะครับมี Acer Rapid นะฮะก็คือปุ่มกดนะฮะ ที่อยู่ด้านหลังของตัวเครื่องแล้วก็มี Quick Mode ครับเวอร์ชัน2.0 นะครับ CPU เป็น Quad Core นะครับ แล้วก็มี BYOC นะฮะ Acer Cloud นะครับผม DTS นะครับ Studio Sound ก็คือใช้ระบบเสียงของ DTS นั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนะครับที่เราเห็นตรงนี้นะครับเขาก็บอกมาว่าใช้แบตเตอรี่นะครับ 2,000 มิลลิแอมป์นะครับผม GPS ทำงานได้นะกล้องหลัง หน้าจอ 5 นิ้วนะครับ CPU เป็น Quad Core ใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ก็น้ำหนักเบาเพียงแค่ 147 กรัมนะครับผม ทีนี้เรามาดูกันตรงนี้ต่อนะครับ ตัวนี้มันบอกว่า GSM เนี่ย 2G นะฮะก็รองรับที่ 850 900 1,800 1,900 นะฮะ ส่วน 3G ครับ 900 1,900 2,001 นะครับซึ่งเจ้า Acer liquid Z500 เนี่ยมันจะมีแยกขายนะครับ ตัวรุ่นที่รองรับ 3G ของ AIS นะครับคือ 900 2001 นะครับกับอีกรุ่นหนึ่งนะฮะรองรับ 3G ที่ 850 2001 ตัวนั้นก็จะรองรับพวก DTAC พวก True อะไรอย่างนี้นะฮะเวลาที่เราซื้อเราก็ดูด้วยนะครับ และก็นี่ครับ ROM นะฮะก็คือหน่วยความจำตัวเครื่องเนี่ยให้มา 16 กิกนะครับใช้ได้สบายเลยแรมฮะให้มาถึง 2 กิกเลยทีเดียวนะครับผม เดี๋ยวเราแกะเครื่องกันดูครับว่าข้างในมันมีอะไรกันบ้าง เปิดมาปุ๊บเราก็จะเจอนี่ครับตัวเครื่องครับ Acer liquid Z500 นะครับผม เจออะไรอีกบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นปลั๊กนะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้ ส่วนนี้คือสาย micro USB นะครับผม แล้วก็หูฟัง เป็น small talk ด้วยนะครับ ข้างในนะครับก็จะมี ใบเรื่องเกี่ยวกับการรับประกันนะครับ ข้อมูลด้านความปลอดภัยนะครับ แล้วก็ BYOC นะฮะ Acer Cloud นะครับผมก็เป็นคู่มือการใช้งานมีภาษาไทยด้วย ว่ากันต่อในเรื่องของรูปร่างหน้าตาและดีไซน์ของ Acer liquid z500 กันครับผม ส่วนสูงของตัวเครื่องนะครับก็อยู่ที่ 145 มิลลิเมตรความกว้างครับ 73 มิลลิเมตรส่วนความหนาของตัวเครื่องครับอยู่ที่ 8.8 มิลลิเมตรนะฮะ ส่วนที่หนาสุดก็น่าจะอยู่ตรงนี้ตรงส่วนกล้องนะ ด้านบนของตัวเครื่องครับก็จะเป็นลำโพงนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับโลโก้ Acer และตรงนี้ก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ2ล้านพิกเซล ไฟแจ้งเตือนสถานะก็จะอยู่ตรงนี้ครับจุดเล็กๆนะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้จะเห็นลำโพงนะครับเป็นลำโพงที่อยู่ด้านหน้านะ ส่วนปุ่มสัมผัสนะครับจะอยู่ในหน้าจอ ด้านขวามือของตัวเครื่องครับก็จะเป็นปุ่มเพิ่มลดเสียง ด้านล่างนะครับเป็นช่องนะครับสำหรับเชื่อมต่อสาย Micro USB นะครับด้านซ้ายมือไม่มีอะไรนะครับขอบเป็นสีเงินนะเป็นโครเมียม ส่วนด้านบนนะฮะปุ่มปิดเปิดเครื่องนะฮะแล้วก็ช่องเชื่อมต่อสายนะครับหูฟังขนาดมาตรฐาน 3.5 มิลลิเมตร ด้านหลังนะครับเป็นพลาสติกนะครับฝาหลังมันเป็นพลาสติกดีไซน์นะครับเป็นแบบ textile นะฮะก็เป็นลายทอผ้านะ ดูสวยเลยแหละ ด้านบนกล้อง 8 ล้านพิกเซลนะครับผม f 2.0 ไฟแฟลชนะครับแล้วก็ไมโครโฟนอยู่ตรงนี้นะฮะปุ่ม Acer Rapid นะฮะเวลาที่เราเปิดเครื่องใช่ไหมครับ และเวลาจะปลดล็อกหน้าจอใช้นิ้วปาดใช่ไหมเราใช้กดปุ่ม Acer Rapid ก็ได้ปึ๊บ ปลดล็อกหน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับหรือจะเข้าแอปอย่างรวดเร็วก็ได้นะครับ ก็กดปุ่ม Acer Rapid อันนี้ผมตั้งค่าให้ไป BTalk นะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันว่า Acer Rapid มันตั้งค่ากันยังไงนะครับ มาดูกันต่อด้านหลังนะฝาหลังตัวนี้ก็จะเป็นโลโก้ Acer นะครับ แล้วก็นะครับก็จะมีโลโก้ DTS Studio Sound นะครับก็บอกว่าเครื่อง Acer liquid z500 ตัวนี้เนี่ยก็รองรับระบบเสียง DTS นะครับผม ฝาหลังเปิดได้ครับตัวนี้ เมื่อเปิดออกมานะฮะเราก็จะพบว่า Acer liquid z500 เนี่ยมันไม่สามารถถอดแบตได้นะครับตรงนี้นะครับก็เอาไว้ใส่นะครับ Micro SD card ซึ่งรองรับ 32 กิกด้วยกัน ตรงนี้ฮะจะเห็นว่าเราสามารถใส่ซิมได้ 2 อันนะครับผม วิธีใส่นะครับ มันต้องใช้ Micro SIM นะ เสียบเข้าไปนะครับ แล้วก็ดันไปทีหนึ่งครับ มันก็จะลงล็อกนะฮะเวลาที่เราจะเอาออกครับ ดันเข้าไปทีหนึ่งปุ๊บมันก็จะเด้งออกมานะครับผม อย่าลืมนะฮะใช้ Micro SIM ครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูนะครับฮาร์ดแวร์ภายในตัวเครื่องบ้างนะฮะเปิดเครื่องก่อนเลยครับ เห็นไหมฮะผมปลดล็อกหน้าจอได้โดยง่ายโดยใช้ปุ่ม Acer Rapid ตัวนี้ นะครับผมวิธีการเช็คฮาร์ดแวร์ภายในตัวเครื่องผมก็ใช้แอปตัวนี้ครับ CPU Z นะครับจิ้มลงไปเลยนะครับมันก็จะบอกนะครับว่าฮาร์ดแวร์ในตัวเครื่องของเราเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับ CPU ของตัวเครื่อง Acer liquid Z500 นะครับก็เป็น MediaTek นะครับ MT6582 นะครับความเร็วอยู่ที่ 1.3 GHz นะฮะ แล้วก็มี 4 แกนด้วยกันนะครับเป็น Quad Core นั่นเองนะครับผมช่วยกัน 4 ตัวในการประมวลผลนะ CPU 013 นี่เห็นไหม นะ System นะครับใช้ระบบปฏิบัติการนะฮะ Android เวอร์ชัน 4.4.2 นะครับผม KitKat เนาะ นะครับความละเอียดหน้าจออยู่ที่ 720 x 1280 นะครับผม แล้วก็แรมให้มา2 กิกนะฮะ internal storage นะครับผมก็คือหน่วยความจำภายในตัวเครื่องครับข้างกล่องเขียนว่า 16 นะฮะผมโหลดเกมอะไรไปแล้วก็ระบบก็ใช้ไปนะครับก็เหลืออยู่ตอนนี้ประมาณ 12.95 กิกนะฮะประมาณ 13 กิกด้วยกันนะครับ เซ็นเซอร์มีให้เห็นอยู่ 3 ตัวครับผม accelerometer นะฮะเอาไว้วัดแกนนะครับ ของมือถือเราเนาะ proximmeter นะฮะเอาไว้ตรวจจับวัตถุนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเราหูไปแนบกับหน้าจอโทรศัพท์นะฮะ มันก็จะบอกว่า หน้าจอก็จะปิดไปนะฮะเห็นไหมมันวัดได้ 0.0 เซนติเมตรนะฮะ พอออกปุ๊บนะฮะหน้าจอก็จะสว่างกลับมาเหมือนเดิมนะเห็นไหมห่างละห่างเกิน1เซนไปละนะครับไลท์ก็วัดค่าแสงนะครับผม การทำงานของตัวเครื่องครับก็ลื่นไหลนะฮะ ฟึบฟึบฟึบ เสียงนะครับก็เสียงดังฟังชัดใช้ได้เลย และจะเห็นนะครับเมื่อเราเล่นเพลงใช่ไหมครับมันก็จะมีระบบเสียง DTS นะฮะอยู่ขึ้นมาข้างบนตรงนี้นะครับ ซึ่งให้เราสามารถตั้งค่าแต่งค่าเสียงต่างๆได้นะครับผม Acer Force UI นะครับก็จะเป็นฟีเจอร์นะครับพื้นฐานนะฮะที่จะมีอยู่ในมือถือ Acer รุ่นใหม่ๆนะครับเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับก็ประโยชน์ของมันนะฮะก็คือเราสามารถใช้งานนะครับพวกแอปพลิเคชันต่างๆที่ Acer กำหนดมาเนี่ยนะครับในแบบ multitask ได้นะฮะ ยกตัวอย่างประโยชน์ของมันนะอย่างเช่นผมเล่นหุ้นใช่ไหมครับผมอยากจะซื้อหุ้นนะครับ ในหน่วยกี่บาทใช่ไหมฮะกี่หน่วยนะครับผมก็กดปุ่ม Recent App ครับ แล้วก็เลือกเครื่องคิดเลขขึ้นมานะครับผม แล้วผมก็คำนวณได้เลย อะไรอย่างนี้นะครับผม เลื่อนก็ได้นะครับ หรือว่าเราอยากจะใช้งานแอปอื่นๆนะครับ อย่างเช่นอะไรดีนะครับเอานาฬิกาจับเวลา ครับ มีอะไรอีกนะฮะ กล้องถ่ายรูปนะครับผม ชึบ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  นะครับ หรือจะเป็น สมุดโน้ตนะครับ อะไรอย่างนี้ นะครับ อันนี้ก็คือ Acer Force UI ครับผม ส่วนแอปพลิเคชันนะครับเด่นๆที่ติดมาพร้อมกับตัวเครื่องของ Acer liquid z500 นะฮะก็มีตัวอย่างเช่น Acer X10 นะครับผมก็คือทำให้คอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถควบคุมนะครับหน้าจอนะครับมือถือของเราได้ผ่านทางสาย USB หรือ Wi-Fi นะครับผม โดยที่เรานะครับจะต้องทำการติดตั้งโปรแกรมนะครับ Acer X10 ลงในคอมพิวเตอร์ของเราด้วยนะฮะโดยการไปโหลดกันได้ที่ www.acer.com นะครับผม โดยต่อไปนะฮะ Acer Portal นะครับผม ตัวนี้นะครับผมก็เป็น เอาไว้ให้เรานะครับ sync ข้อมูลกับคอมพิวเตอร์นะครับผ่านระบบคลาวด์นะครับของ Acer นะ อันนี้เราก็ต้องติดตั้งโปรแกรมลงบนคอมพิวเตอร์ของเราเหมือนกันครับ อันต่อไปที่น่าสนใจนะครับก็คือตัวนี้ครับ Acer Snap Note นะครับเหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับหรือพนักงานออฟฟิศหรือใครก็ตามนะครับที่ต้องเข้าสัมมนาอะไรเงี้ยบ่อยๆนะครับแล้วอยากจะเก็บถ่ายรูปนะครับพวก Presentation ต่างๆ อย่างนี้ไว้นะครับผมก็แล้วนั่งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ดีใช่ไหม ถ่ายรูปออกมาได้มุมเอียงๆเนาะเดี๋ยวผมทดสอบกันนะครับ ชึบนะฮะพอถ่ายเอียงๆออกมานะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะแปลงมาเป็นยังไงนะครับ ทีนี้นะครับมันอาจจะไม่ตรงนะครับเราสามารถปรับได้ ปึ๊บนะฮะ มันก็จะทำการ ปรับนะครับให้ตัวอักษรหรือหน้าจอของเราของภาพเนี่ยให้มันตรงนะครับผม หรือนะครับผม เราจะเอาภาพจากในแกลเลอรี่ของเราก็ได้เหมือนกันนะครับผม กดบวกไปนะฮะ เห็นไหมครับมันก็จะปรับให้ตรงทันทีเลย นะครับ อันนี้ก็คือความมหัศจรรย์นะครับของ Acer Snap Note ครับผม ก็ลองไปใช้กันดูครับ อีกตัวหนึ่งนะครับที่น่าสนใจนะครับก็คือตัว Live Screen ครับผม ประโยชน์ของมันนะก็คือเราสามารถนะครับวาดรูปนะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนนะครับ โดยที่เพื่อนเนี่ยสามารถ วาดภาพนะครับพร้อมกับเราได้นะครับ ซึ่งเพื่อนนะฮะก็ต้องมี ตัว Live Screen ด้วยเหมือนกันนะครับผม ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนเข้ามาเลยนะครับ หรือนะครับ เดี๋ยวผมขอลบกัน เรานะครับก็สามารถนะครับ เอาภาพนะครับจากใน Google Map นะครับผม ผมก็ attach เลย ปึ๊บนะครับ แล้วเราก็วาดเส้นทางนะครับชืบ นะครับ แนะนำเพื่อนได้นะครับ แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนนะครับ ได้ทันทีนะครับผม เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบการเล่นเกมกันดูนะครับ ด้วยเกมนี้ครับ SimCity Build It นะครับผม เป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งกำลังฮิตกันอยู่ตอนนี้นะครับผม ก็เป็นเกมหนึ่งนะฮะที่กินทรัพยากรของเครื่องค่อนข้างเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ เพราะมันต้องแสดงประมวลผลนะฮะในเรื่องของแสงสีนะครับ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ อีกเกมหนึ่งนะครับที่ผมจะใช้ทำการทดสอบนะครับคือ Maze Runner นะครับผมเป็นเกมจากภาพยนตร์ชื่อดังครับ เกมนี้ก็เป็นเกมแนววิ่งนะครับ คล้ายๆกับ Temple Run เกม Edge of Tomorrow ฮะ เดี๋ยวเราสวมบทบาทเป็นทอมครูซกันครับ Acer liquid Z500 นะครับ ก็มาพร้อมกับราคา 5,990 บาทนะครับ หาซื้อกันได้ที่ช็อปของ Acer นะครับ และที่ Big C Lotus นะฮะ TG Phone Jmart และ IT City ครับ ก็ลองไปหากันดูเนาะสำหรับรีวิวส่วนอื่นๆนะครับของ Acer liquid Z500 นะครับ ก็ไปตามอ่านกันต่อได้ที่ www.acerspace.com นะครับ เว็บแฟนคลับของคนรัก Acer ครับสำหรับตอนนี้นะฮะผมก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ สวัสดีครับ